บ้านโคกมะค่าโหรน หมู่ที่ สิบสอง ตำบลสะเดา อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ มีจำนวนประชากรประมาณ หกร้อยสี่สิบ คน เป็นหมู่บ้านที่ก่อตั้งมาแล้ว หกสิบสาม ปี อาชีพหลักคือ ทำนา
ส่วนใหญ่ในพื้นที่นะครับก็ทำมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า มาตั้งแต่อดีตนะครับ บนพื้นที่ดินภูเขาไฟเขาพระอังคารครับ
วิสาหกิจชุมชนแปรรูปข้าวภูเขาไฟ บ้านโคกมะค่าโหรน มีสมาชิกจำนวน ห้าสิบ ราย มีพื้นที่ทำนา เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ไร่ ติดเขาอังคาร เขาซับม่วง เขารัตนบุรี ผลผลิตต่อปี สองแสนสี่หมื่นเก้าร้อย กิโลกรัม และปริมาณที่ขายต่อปี หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยสี่สิบ กิโลกรัม ผลผลิตที่โดดเด่นคือ ข้าวหอมมะลิดินภูเขาไฟ ข้าวนาปีที่ปลูกในพื้นที่ซึ่งกรมทรัพย์สินทางปัญญาขึ้นทะเบียนข้าวหอมมะลิดินภูเขาไฟบุรีรัมย์เป็นสินค้า จี ไอ ชุมชนบ้านโคกมะค่าโหรนและหมู่บ้านใกล้เคียง มีลูกค้าออนไลน์จากการส่งเสริมด้านการตลาด โดยศูนย์ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ชุมชนบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ Local Product ซึ่งเป็นธุรกิจ เอส อี ส่งเสริมธุรกิจชุมชนและธุรกิจที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ในฤดูการผลิตตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชุมชนมีรายได้จากการสีข้าวสารภูเขาไฟ จำหน่ายโดยเฉลี่ยประมาณ สามแสนห้าหมื่น บาท จากข้าวหอมมะลิดินภูเขาไฟ ชาวบ้านโคกมะค่าโหรน ได้พัฒนาแปรรูปจนกลายเป็นหมี่สด อาหารพื้นถิ่น ที่ใครได้มาเยือนต้องได้ชิมและลิ้มรสหมี่สด อาหารแปรรูปจากข้าวภูเขาไฟ
ยำหมี่สดบ้านโคกมะค่าโหรนอร่อยอร่อยค่ะ
อื้อหือยำหมี่สดบ้านโคกมะค่าโหรนอร่อยอร่อยเลย อร่อยมากเลยค่ะ